สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ ของเมืองสีหนุวิลล์ที่กัมพูชาค่ะ
ครับ เมืองที่เคยเป็นชายทะเลเงียบๆเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางทุนจีนไปแล้ว พลิกโฉมไปหมดเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสีหนุวิลล์ทุนจีนเปลี่ยนเมืองที่ไม่หลับใหล น่าสนใจมาก
อืม ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับ
คือบทวิเคราะห์นี้จะพาเราไปดูว่า เอ๊ะ เมืองเล็กๆ เนี่ยกลายเป็นภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของกัมพูชาได้ยังไงเมื่อทุนจีนหลั่งไหลเข้าไป
ครับผม
แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมากๆ ที่เขาบอกว่าเอ่อหลายคนถึงกับพูดว่าเราอยู่ในเมืองจีน แต่ถือพาสปอร์ตกัมพูชา
โอ้โห ประโยคนี้แรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขารู้สึกแบบนั้นกัน
ครับ ประเด็นนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเอ่อเรื่องของสีหนุวิลล์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเมืองเมืองเดียว แต่มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ทั้งเรื่อง Belt and Road Initiative ของจีนหรือว่า บี อาร์ ไอ
ค่ะ บี อาร์ ไอ
ครับ แล้วก็ผลกระทบของการลงทุนจากต่างชาติแบบเอ่อขนาดใหญ่มาก ๆ ที่มีต่อชุมชนท้องถิ่นจริง
ถ้าให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะคะ ในบทวิเคราะห์เขาเล่าว่าเมืองเปลี่ยนไปเร็วมาก
ๆ เร็วขนาดไหนครับ
แบบว่าตึกสูง โรงแรม คอนโด ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีคาสิโนเป็นร้อยแห่งเลยนะคะ
ร้อยแห่ง
ใช่ค่ะ ป้ายร้านค้าหรือภาษาที่เราได้ยินตามถนนเนี่ย กลายเป็นภาษาจีนไปเยอะมาก
อ๋อ คือบรรยากาศเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้เลยค่ะ
อืม แล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้มันเปลี่ยนเร็วขนาดนั้นล่ะครับ คือนอกเหนือจากเรื่อง บี อาร์ ไอ ที่เมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วเนี่ย บทวิเคราะห์เขาชี้ว่านโยบายของรัฐบาลกัมพูชาเองด้วยนะครับ ที่แบบเปิดกว้างมาก
เปิดรับนักลงทุนเต็มที่เลย
ๆ ใช่ครับ เปิดแบบเต็มที่ชนิดที่ว่าเอ่ออาจจะยังไม่มีการวางเงื่อนไขหรือการกำกับดูแลที่รัดกุมพอ ก็เลยเป็นส่วนสำคัญที่เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
เหมือนเร่งปฏิกิริยาเขาไปอีก
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีข้อสังเกตด้วยว่าอาจจะมีการมองข้ามปัญหาบางอย่างไปหรือเปล่า จากฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้เอ่อสะดวกกับนักลงทุนนะครับ
แล้วการเปิดกว้างมากๆ แบบนั้นมันส่งผลกระทบกับคนท้องถิ่นยังไงบ้างคะ บทวิเคราะห์พูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนมากครับ ผลกระทบมีหลายด้านเลย ที่เห็นได้ชัดๆเลยคือราคาที่ดิน
ราคาที่ดิน
ใช่ครับ มันพุ่งสูงปรี๊ดเลย ไม่ใช่แค่ขยับขึ้นธรรมดานะครับ คือทะยานขึ้นมาจากการเข้ามาเก็งกำไร
อ๋อ มีการเก็งกำไรด้วย
ใช่ครับ ทำให้คนท้องถิ่นเดิมๆจำนวนมากเลย อยู่ไม่ได้
ค่าครองชีพมันสูงขึ้นตามไปด้วย
ถูกต้องครับ แบกรับไม่ไหว หรือบางทีก็เหมือนถูกกดดันให้ต้องขายที่ขายบ้าน แล้วก็ย้ายออกไปอยู่รอบนอกเมืองแทน
โห ฟังดูน่าเห็นใจเหมือนกันนะคะเนี่ย นอกจากเรื่องปากท้องเรื่องที่อยู่แล้ว มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ เหมือนเห็นในบทวิเคราะห์พูดถึงเรื่องอาชญากรรมด้วย
ใช่ครับ มีการเชื่อมโยงกับการเพิ่มขึ้นของปัญหาอาชญากรรมเหมือนกัน โดยเฉพาะที่เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนสีเทา
ทุนสีเทาหมายถึงยังไงคะ
อ่าคำว่าทุนสีเทาในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเงินทุนจากแหล่งที่ อาจจะไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ หรือว่าเกี่ยวข้องกับกิจกรรมอย่างการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย หรือพวกเครือข่ายหลอกลวงต่างๆนะครับ
อ๋อ พวกแก๊ง call center อะไรแบบนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะเกี่ยวข้องกันได้ครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็สร้างความกังวลเรื่องความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่มากๆเลย
ฟังดูแล้วมีแต่ปัญหาหนักๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องที่อยู่เรื่องอาชญากรรม
ยังมีอีกนะครับ บทวิเคราะห์ยังพูดถึงความตึงเครียดทางวัฒนธรรมด้วย ระหว่างชาวจีนที่อพยพเข้ามาใหม่ๆกับชาวกัมพูชาเดิม
อ๋อ มีความขัดแย้งกันเหรอคะ
ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน หรือความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีต่อกันเกิดขึ้นได้ครับ แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ คือ นักลงทุนจีนจำนวนไม่น้อยเลย เขาทำธุรกิจแบบครบวงจรในกลุ่มของตัวเอง
ครบวงจรยังไงคะ
ที่เขาเรียกว่าเล่นเองกินเองนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่า
คือใช้บริการร้านค้าร้านอาหาร หรือแม้แต่การจ้างงาน ก็เน้นจ้างคนจีนด้วยกันเองเป็นหลัก
อ้าว แล้วคนท้องถิ่นเหรอคะ
นั่นแหละครับทำให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ควรจะกระจายสู่ชุมชนท้องถิ่นจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มากเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับเม็ดเงินลงทุนมหาศาลที่เข้ามา
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เลยนำมาสู่ภาพของเมืองที่ไม่หลับไหลสินะคะ
ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการไม่หลับไหลที่มองได้สองมุมเลย มุมหนึ่งคือคาสิโนเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมืองดูสว่างไสวคึกคัก
ครับ ดูเหมือนจะเจริญรุ่งเรือง
แต่ในอีกมุมหนึ่งสำหรับคนท้องถิ่นบางส่วน ข้อมูลบอกว่าพวกเขากลับรู้สึกไม่ปลอดภัย มีเสียงดังรบกวนตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียพื้นที่ของตัวเองไปเรื่อย
ครับ เหมือนไม่ใช่บ้านของตัวเองอีกต่อไป
ๆ ใช่ค่ะ จนมีคนเปรียบเปรยว่าเป็นมาเก๊าแห่งใหม่ แต่เป็นเวอร์ชันที่เอ่อไม่ค่อยน่าพิสมัยเท่าไหร่
เป็นมาเก๊าที่มีแต่ปัญหาซ่อนอยู่
พอเราคุยกันมาถึงตรงเนี้ยทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่าการพัฒนาเมืองสีหนุวิลล์เนี่ยมันซับซ้อนมากๆจริงๆ
ครับผม
ด้านหนึ่งคือการเติบโตทางเศรษฐกิจที่โอ้โหก้าวกระโดดมากๆ
ใช่ครับ รวดเร็วมาก
หนึ่งมันก็มีต้นทุนทางสังคม วัฒนธรรม แล้วก็คุณภาพชีวิตที่คนท้องถิ่นต้องจ่ายไป คำถามที่น่าคิดก็คือ ตกลงว่านี่เป็นเมืองที่ไม่หลับไหล เพราะความคึกคักจริง ๆ หรือเป็นเพราะผู้คนกำลังเผชิญปัญหาจนหลับไม่ลงกันแน่ค่ะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เรื่องราวจากบทวิเคราะห์ชิ้นนี้มันชวนให้เราตั้งคำถามถึงความสมดุลจริง ๆ นะครับ
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรคะ
ก็คือสมดุลระหว่างการที่เราเปิดรับการลงทุนจากภายนอก เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ กับการที่เราจะต้องรักษาผลประโยชน์ ปกป้องวิถีชีวิต แล้วก็ตัวตนของชุมชนเอาไว้ด้วย
ค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่การลงทุนนั้นมันเข้ามาแบบ
ใช่ครับ เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแบบรวดเร็ว แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมาก อย่างกรณีสีหนุวิลล์นี้ชัดเจนเลย มันก็เลยทิ้งโจทย์ใหญ่ไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่าตกลงแล้วการพัฒนาแบบไหนกันแน่ ที่เราจะเรียกว่ามันยั่งยืน แล้วก็เป็นธรรมสำหรับทุกๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริง